สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารนะสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อนะครับ คือเมื่อวานนี้ฮะประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะเวลาในประเทศไทยเนี่ย มันได้ยินเสียงฮะเป็นปืนเล็กเนี่ยแหละแล้วก็ลั่นเข้ามาประมาณสัก สี่ห้า นัดนะฮะในพื้นที่ ปราสาทคนาก็อยู่แถวอำเภอกาบเชิงฮะจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็เลยทำให้หน่วยเหนือฮะสั่งให้ฐานในแนวหน้าเนี่ยให้ เตรียมการแล้วก็เฝ้าระวังเป็นอย่างดีสำหรับ อาจจะเกิดเรื่องของเหตุการณ์ปะทะนะฮะขนาดเล็กก็ได้ก็เป็นการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวทีนี้ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้คือฝั่งเรานะฝ่ายเราเนี่ยก็มีการเตรียมการ แล้วก็เฝ้าระวังนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะปกติก็ตามแต่นะฮะทุกพื้นที่เนี่ย แต่ ฐานในแนวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทในเรื่องนี้ครับก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งเพราะว่าสถานการณ์เรากับเขาเนี่ย ยังไม่นิ่งนะฮะใช้คำว่ายังไม่นิ่ง ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเจรจาแต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมักจะมีเรื่องของกระสุนเนี่ยนะฮะบางทีก็คอ บางทีก็สี่สิบ มอมอเนี่ยนะฮะลั่นเข้ามาเฉียด ทหารฐานทหารของเราเนี่ยนะฮะน่าจะ สองครั้งแล้วนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่มันผ่านมาทีนี้ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับฝ่ายเขาเองนะ เขาก็พยายามที่จะ ออกสื่อ โฆษณาชวนเชื่อในโซเชียลมีเดียว่า ในสองพื้นที่ฮะก็คือที่คนา ที่เป็นเหตุนี่แหละกระสุนประมาณ สี่ห้า นัดเนี่ยที่มันลั่นเข้ามา แล้วก็ที่ ปราสาทตาเหมือนทมนะฮะเขาบอกว่า เขาได้ยินฮะเรื่องของ อาวุธขนาดเล็กเหมือนกัน ก็เป็นลักษณะพวกคอซะมากกว่านะฮะแต่กัมพูชาเขาบอกว่าเราอดทน เพราะเนื่องจากว่า ฝ่ายเราเขาเรียกเราว่าเสียมเสียมเนี่ย มีการยั่วยุนะฮะแล้วก็ลั่นเข้ามาใส่เรานี่คือเหตุการณ์นะฮะในฝ่ายเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าปฏิการเนี่ยท่านผู้ชมในช่วงนี้มันไม่นิ่ง แล้วคำว่าทหารนอกแถวเนี่ยก็มักจะใช้เป็นเหตุผลนะฮะที่อ้างโดย จากฝ่ายกัมพูชา เขาอ้างแบบนี้ฮะโดยตลอด คือถามว่าทหารนอกแถวมันมีไหม มันมีท่านผู้ชม ส่วนเรื่องของพวกอาวุธหนักเนี่ยจะมาบอกว่านอกแถวเนี่ยมันคงไม่ไหวนะฮะคือผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันต้องเคร่งครัดไง มันไม่ได้เป็นพวกอาวุธประจำกายที่ทหารเนี่ยสามารถที่จะแบกแล้วก็ถือนะฮะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าทหารรองเท้าแตะเนี่ย มันไม่มีระเบียบวินัยดีไม่ดีเนี่ยท่านผู้ชมครับดื่มพวกของมึนเมาเข้าไปเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ไงแต่พวกคอนี่สินะฮะหรือ พวกอะไรนะเครื่องยิงลูกกระสุนเนี่ยที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยบางทีมันก็ต้องเอ่อโดนบังคับนะ ก็บอกว่าคำว่าทหารนอกแถวเนี่ยก็เชื่อครึ่งนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อครึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของการเผาป่าในช่วงเวลานี้โอ้โห มันเกิดขึ้นฮะ ในหลายพื้นที่เลย หลายพื้นที่มากนะครับจนมีกระแสข่าวที่ เอ่อออกมาในโซเชียลมีเดียว่าโอ้สงสัย เผาป่าเพื่อไปทำลายทุ่นนะฮะเป็นพวกทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เขมรเนี่ยมักจะมีการนำมาวางเอาไว้เพื่อต้องการดักทหารไทยครับไม่ให้เรียกว่าเดินลึกเข้าไปนะครับ หรือเรียกว่าเข้าไปเหยียบเนี่ยเกิดการตูมตาม เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับการจะเหยียบหรือไม่เหยียบเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับทหารเขมรเขาจะไม่วางสเปะสปะนะแล้วก็จะไม่วางในพื้นที่ป่าแบบโอ้มันปูพรมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการวางทุ่นเนี่ยมันต้องวางในจุดที่เขามองว่าทหารไทยเดินประจำ เช่นเส้นทางลาดตระเวนหรือเส้นทางอื่นที่มันไม่ได้เป็นเส้นทางลาดตระเวนอาจจะเบี่ยงเบนออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะยกตัวอย่างว่า ออกจากเส้นทางลาดตระเวนออกมาประมาณสักหนึ่งเมตรถึงสี่เมตรเขาก็จะวางในเส้นทางที่บอกว่ามันโล่งๆแต่ท่านผู้ชมครับทหารเขมรเนี่ย เรามักจะจับล็อกได้ว่านะครับ ทุ่นที่เขาวางเนี่ยมันเคยเราเอ่อเราเคยมีเอกสารว่ามันจะจด เป็นพิกัดไว้หมดนะครับว่ามันวางตรงไหนเพื่อป้องกันกำลังพลของเขาเนี่ยเข้ามาเหยียบนะฮะ เรา มีหลักฐานตัวนี้ฮะเราถึงบอกว่าเฮ้ย มันคงไม่วางสเปะสปะแล้วก็เผาป่าเพื่อไปล้างผลาญนะฮะพวกทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยเราก็มองว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับก็เคยมี นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่า อาจจะเอาเรื่องของหัว อาร์ บี จี นะครับแล้วก็มาวางในพวกอะไรนะ พี วี ซี เนี่ยเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ลั่นเข้ามาใส่ฝ่ายไทยเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ เมื่อมันยังไม่เกิดขึ้นมันก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือ การใช้หมอก การใช้หมอกในทางยุทธวิธีก็คือการอำพรางตนเอง การอำพรางตนเองก็คือว่า เพื่อต้องการที่จะปรับกำลังฮะในแนวหลังที่ บังตาทหารไทยเนี่ย คือเมื่อควันมันหนาทึบท่านผู้ชมฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเขมรมันก็จะมีการปรับกำลังไง ทีนี้การตรวจการที่มาจากโดรนเนี่ยบางทีก็ทำได้ยากครับเพราะว่าหมอกเนี่ยนะครับมันหนาทึบ มันหนาทึบมากแล้วก็การมองด้วยกล้องเนี่ยบางทีมันก็ลำบากไงท่านผู้ชม นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าเอ้า ก็ในเมื่อ ทำอะไรไม่ได้ก็เผาป่า ทีนี้คำว่าเผาป่าเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือเกิดเรื่องของฝุ่นละอองฮะค่าอะไรนะ พี เอ็ม สอง เนี่ยที่มันหนาๆเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะกระจายไงทีนี้ลมเนี่ยกระแสลมเนี่ยถ้าศึกษากระแสลมส่วนใหญ่แล้วมันก็จะพัดมายังฝ่ายไทยเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในภาคอีสานเนี่ยบางทีต้องมาเจอฝุ่นละอองนะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย อาจจะมีผลกระทบนะครับต่อเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการเผาป่าเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเน้นที่ฐานปฏิบัติการในส่วนหน้านะครับแล้วก็ในส่วนรองๆก็จะเป็นพื้นที่อื่นๆนะฮะก็เน้นที่เอ่อท่านเน้นเรื่องฝุ่นนะจะเผาทั่วแต่ถ้าไม่ที่ฝุ่นเนี่ยก็จะเน้นที่ฐานปฏิบัติการในส่วนหน้าจะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยลุกเขาในแง่ของการเข้าไปขุดแนวฮะ โดยคำพูดหนึ่งก็คือว่าฐานไทยอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่าพื้นที่ที่อยู่เนี่ยมันอาจจะลุกล้ำเข้าไปยังดินแดนของกัมพูชาก็ตามแต่เราขุดเลยฮะเป็นแนวในมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ก่อนที่กำแพงเนี่ยมันจะมาถึงแต่ว่าการขุดเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ บ่งบอกอาณาเขตว่าเฮ้ยตรงนี้ของฉันตรงนี้ของคุณนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับ